สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวชฎาพรสินทบ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในกิจกรรมวันลอยกระทงนะคะ แต่เอ๊ะ วันนี้ชุดของเรายังไม่พร้อมที่จะเป็นพิธีกรวันลอยกระทง ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ และชุดตอนนี้ของเราก็พร้อมกับเทศกาลวันลอยกระทงแล้วนะคะ วันลอยกระทงปีนี้นะคะ ก็จัดขึ้นวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ทุกคนทราบไหมคะว่าวันลอยกระทงเนี่ยเขามีไว้เพื่ออะไร มีเอาไว้เพื่อขอขมาเจ้าแม่คงคานะคะ ในสิ่งที่เราทำไม่ดีกับท่านเอาไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ โรงเรียนของเราอนุบาลเทศบาลตำบลท้ายเหมืองนะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนนำสิ่งของวัสดุต่างๆนะคะ มาทำกระทงค่ะ เพื่อจะไปลอยในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเด็กนักเรียนของเราเนี่ยทำถึงไหนกันแล้วบ้าง ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่านักเรียนชั้นป .5 เนี่ยทำกระทงกันถึงไหนแล้วสวัสดีค่ะวันลอยกระทงปีนี้จัดตรงขึ้นกับวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ 15 พฤศจิครับ
ทำกระทงตัวเองเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
ขอชมหน่อยได้ไหมสวยงามมากๆเลยนะคะ คุณครูเสีย วันนี้ไปลอยกระทงที่ไหนคะ
ลอยกระทงที่แถวน้ำคลองแถวแถวบ้านนะครับ
ไปกับใครคะ
พ่อกับแม่แล้วก็พี่สาวครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวให้เวลาน้องเก่งไปทำกระทงต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้นะคะทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็ได้มีศิษย์เก่านะคะ กลับมาร่วมกิจกรรมในวันลอยกระทงกับน้องๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าศิษย์เก่าคนนั้นคือใครเชิญเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงศศิชาทองสงค่ะ
ชื่อเล่นชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อชิชาค่ะ
ชิชาตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
โอ้มาไกลมากๆเลยนะคะ วันนี้ได้ข่าวว่ามาทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆ อยากทราบว่ากระทงของชิชาเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ขอชมหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
กระทงสวยมากๆเลยนะคะ สวยงามเหมือนหน้าตาคนทำเลยค่ะ ในกระทงใส่อะไรบ้างคะ
มีใบตองค่ะ แล้วก็มีดอกบัวค่ะ
ลอยกระทงคืนนี้ลอยที่ไหนคะ
ลอยที่ชายทะเลท้ายเหมืองค่ะ
ลอยในทะเลหรือว่าลอยที่ริมแม่น้ำคะ
ลอยที่ริมแม่น้ำที่
ลอยที่ริมแม่น้ำนะคะ ไม่ใช่ลอยในทะเลนะคะ ไปกับใครคะ
ไปกับเพื่อนค่ะ
มีหวานใจไปด้วยหรือยังคะ
ไม่มีค่ะ
เป็นเด็กเป็นเล็กไม่ควรรีบนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้อง2/1นะคะ วันนี้นะคะเรามีคุณครูแขกพิเศษมานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ คุณครูจงจิตมนกิจนะคะ ตอนประจำชั้นอยู่ป.2/1 ค่ะ วันนี้มีกิจกรรมเด็กๆในการทำกระทงนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันลอยกระทงค่ะ
สอบถามครูจิตนะคะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ทำกระทงมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
อุปกรณ์นะคะหนึ่งมีเขาเรียกว่าหยวกกล้วยต้นกล้วยใช่ไหมคะเอามาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะสำหรับทำฐานนะคะ ต่อไปก็จะมีใบตองนะคะ ซึ่งเด็กๆวันนี้เด็กๆได้นำใบตองมานะคะ แล้วก็มาประกอบเด็กๆก็จะพับเป็นกลีบของกระทงนะคะแล้วก็มีดอกไม้นะคะ มีธูปมีเทียน เมื่อเด็กๆพับกลีบเสร็จแล้วเด็กๆก็จะมาประกอบนะคะ เป็นกระทงนะคะ
สอบถามสักนิดนึงว่าค่ำคืนนี้คุณครูจิตมีคู่ลอยกระทงหรือยังคะ
โอ้ยังไม่มีคู่ลอยเลยค่ะ
บอกว่ายังไม่มีคู่ลอยนะคะ ใครสนใจนะคะ คืนนี้ที่ลอยกระทงคนเดียวเหงาๆนะคะ ติดต่อครูจิตได้เลยนะคะ คนสวยจ๋ากระทงของหนูอันไหนเอ่ย อุ้ยอันนี้นะคะ คือกระทงของน้องอ๋อมแอมนะคะ เป็นไงคะ สวยไหมสวยไหมคะ หนูทำเองหมดเลยใช่ไหมเก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะ จ๊ะเอเรามาถึงห้อง1/2แล้วนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตค่ะ ดีค่ะ วันนี้พิธีกรมีคู่แข่งแล้วนะคะทรงกระเบนมาเหนือพิธีกรเลยค่ะวันนี้ วันนี้คุณครูอยากฟังเพลงวันลอยกระทงจังเลยร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
วันเพ็ญเดือนสยองน้ำจะดองเล่นตะลิ่งนาจะได้ ชายหญิงสนุ จริงจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วจะเธอยืนแดดออกมาลำวง ลำวงมันน้อยลำวง มันลงมันน้อย ลง ลงนนนนาเราใจ ลงสนุกให้เราสุขใจ
เก่งมากๆเลยนะคะเอาเสียงปรบมือให้ตัวเองค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าห้องอนุบาล3/2นะคะ เดี๋ยวเราแอบไปดูกันดีค่ะว่าอนุบาล3/2เขาทำกระทงไปถึงไหนกันแล้ว เอ้าเปิดได้แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงปิยาดาทัพไทย
ชื่อเล่น
ยาดา
น้องยาดา คนนี้ล่ะคะ
อัน
น้องปันปันต่อไปค่ะ
น้ำอิงค่ะ
น้องน้ำอิงวันนี้เดี๋ยวครูถามทีละคนเลยนะคะว่า วันนี้ ลอยกระทงที่ไหนคะ
ทำมากระสู
ลอยที่กระโสมไปไกลนะคะเนี่ยไปลอยกับใครคะ
ครอบครัวค่ะ
ไปลอยกับครอบครัวนะคะ คนต่อไปลอยที่ไหนคะ
ที่หน้าสะพาน
หน้าสะพานลอยกับใครคะ
ลอยกับย่า
ลอยกับคุณย่านะคะ คนต่อไปเลยนะคะ ลอยที่ไหนคะ ลอยที่ชายทะเลเหมือนพี่ของเราเลยนะคะ เมื่อกี้ลอยที่ชายทะเลไม่ได้หมายความว่าเราไปลอยในทะเลนะคะ คือทางชายทะเลเนี่ยเขามีการจัดงานลอยกระทงนะคะ ซึ่งลอยทางแม่น้ำลำคลองนะคะ ที่เขาได้จัดเตรียมเอาไว้นะคะ ไปลอยกับใครคะ ไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ เที่ยวให้สนุกในค่ำคืนนี้นะคะ บ๊ายบาย
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิ ญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
สำหรับกิจกรรมวันลอยกระทงในวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ เที่ยวอย่างปลอดภัยโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลท้ายเหมือง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ